สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวแทนของชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์และเซอร์จิมเรดคลิฟเข้าพบตัวแทนจากสโมสรเรียบร้อยแล้วนะครับ และ สอง เหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะผ่านเซบีย่าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกและอะไรที่ยูไนเต็ดควรจะระวังทีมจากสเปนทีมนี้ติดตามกันได้ในคลิปนะครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ดูมากับแนทขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki กับโปรโมชั่นล่าสุดครับ Suzuki Smart Deal ครับ ดีลสุด smart ที่พลาดไม่ได้ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษมากมายนะครับ ขอบคุณ Grainey Granola Bar Plus ครับ อร่อยแคลน้อยเพิ่มโปรตีน และได้สินค้าที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครบ สามร้อย บาทนะครับ สามารถนำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้เลย และร้าน สี่ Bangkok นะครับ ร้านอาหารทะเลสดใหม่ใจกลางทองหล่อ พร้อมเมนูเด็ดปูผัดซีซอส แจ้งว่ามาจากดูบอลกับแนทลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงเวลานี้ครับ ประเด็นที่แฟนช่องแฟนเพจถามกันมาเยอะมากๆนะครับ นั่นคือข่าวการขายทีมครับ เริ่มที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ชิคซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์ได้ส่งทีมงานมาพูดคุยกับตัวแทนจากยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลากว่า สิบ ชั่วโมงนะครับ การพูดคุยถึงจะจบลงโดยที่ชิคซิมเนี่ยไม่ได้มาเองนะครับ แต่ว่าส่งตัวแทนมา และสโมสรก็ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการเจรจาระหว่างทีมงานของชิคยาซิมกับตัวแทนจากสโมสรเนี่ยเป็นไปในเชิงบวกนะครับล่าสุดครับ ทีมงานของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับก็มาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย แล้วก็เซอร์จิมก็เดินทางมาเองด้วยนะครับมีการพาไปทัวร์ที่แคริงตันด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอกับริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของสโมสรที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับมีการพูดคุยกันตลอดวันศุกร์ที่ผ่านมาครับจุดที่แตกต่างกันระหว่างกลุ่มทุนสองกลุ่มทุนนี้นะครับก็คือว่าชิคยาซิมครับไม่ได้มาเองก็จริงแต่ว่าส่งทีมงานที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นกูรูด้านการเงินเข้ามานะครับเพื่อจะเจรจาตัวเลขกับทีมงานของสโมสรนะครับนำโดยซาชาซาบาสครับประธานมูลนิธิ ไนน์ทู Foundation ครับแล้วก็เป็นอดีต ซี อี โอ ของบริษัททางการเงินชั้นนำของตะวันออกกลางหลายบริษัทด้วยกันนะครับขณะที่เซอร์จิมเรดคลิฟนะครับก็เดินทางมาเองครับพร้อมกับทีมงานด้วยฉะนั้นเนี่ยเซอร์จิมเนี่ยเดินทางมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเองเลยครับมีการมาจับมือกับริชาร์ดอาร์โนส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาต้องการซื้อใจแฟนบอลนี่แหละครับเพราะว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นคนที่ ใช้เวลาในช่วงวัยเด็กนะครับเกิดแล้วก็โตที่แมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าฟากของชิคาซิมเบนมัดอัลธานีเนี่ยก็เป็นแฟนยูไนเต็ดเช่นกันนะครับแต่ว่าจุดที่ทางเซอร์จิมอาจจะมีความผูกพันกับแฟนบอลที่นั่นมากกว่าก็คือเขามาจากแมนเชสเตอร์แหละครับอีกจุดที่แตกต่างกันก็คือเวลาในการพูดคุยนะครับซึ่งเซอร์จิมเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าฟากของกาตาร์ราวๆสามชั่วโมงครับโดยที่ผู้สื่อข่าวอย่างเบนเจคอบจาก ซี บี เอส Sport ก็เชื่อว่าภายในไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับทางเซอร์จิมแล้วก็ชิคยาซิมเนี่ยน่าจะยื่นข้อเสนอที่สองเข้ามาครับซึ่ง ณเวลานี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าขั้นตอนในการเทคโอเวอร์อาจจะมีเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องมีแค่กลุ่มเดียวนะครับที่จะเข้าเส้นชัยไป หมายถึงกลุ่มที่กลุ่มเรนกรุ๊ปแล้วก็ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยจะเลือกนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เจรจาตัวเลขตามที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการมากที่สุด ซึ่งผู้สื่อข่าวเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่ หมายถึงว่าจะหาคนที่เข้าเส้นชัยเนี่ยจะต้องใช้เวลากี่สัปดาห์กันแน่ ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เหลือกลุ่มทุนเพียงแค่กลุ่มเดียว ที่จะเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แล้วก็รวมถึงเตรียมถ่ายโอนสโมสรจากตระกูลเกลเซอร์ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ณ เวลานี้โอกาสที่เกลเซอร์จะไม่ขายทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยมีกลุ่มทุนเอเลียตจากสหรัฐที่พร้อมจะสนับสนุนเงินทุนเพื่อช่วยให้ตระกูลเกลเซอร์ได้อยู่ต่อ แล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันไปนะครับ แต่ว่าแฟนๆ ก็ไม่น่าต้องห่วงแล้วครับ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยแนวโน้มที่เกลเซอร์จะขายทีมทั้งหมดยังมีมากกว่าแค่การขายหุ้นบางส่วนณเวลานี้ครับยูไนเต็ดจะลงเจอกับฟูลแลมนะครับในเกม เอฟ เอ คัพวันอาทิตย์นี้ครับ โดยที่แน่นอนว่าทีมจะไม่มีคาซิเมโร่ที่ติดโทษแบน โดยจะชดใช้โทษแบน สี่ เกมนัดแรกในเกมกับฟูลแลมเนี่ยแหละฮะ โดยทีมจะได้มาเซล ซาบิเซอร์นะครับที่หายกลับมาช่วยทีมแล้วก็ลงสำรองไปแล้วในเกมวันพฤหัสที่ผ่านมากับเรอัลเบติสนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันครับเทนฮากก็ยืนยันนะครับว่าอองโตนี่มาซิยาแล้วก็แอนโทนีจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนัดนี้นะครับ นั่นหมายความว่าฟาคุนโดเปตรีที่โชว์ฟอร์มได้ดีในการเจอกับเบติสที่สเปนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอีกเกมหนึ่งครับ ส่วนเอเลฮานโดร กานาโชนะครับ คริสเตียน เอริกเซน แล้วก็ดอนนี่ ฟันเดอร์เบกครับ อยู่ใน list ที่พักยาวนะครับ ยังกลับมาลงสนามไม่ได้แน่นอน ซึ่งกับประเด็นที่ทีมไม่มีพี่ใหญ่คาเซมิโร่ เทนฮากก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายเกมนะครับที่ทีมไม่มีพี่ใหญ่คาเซมิโร่ แต่ว่าทีมก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่ครับ ฉะนั้นยูไนเต็ดก็ต้องสู้เต็มที่ด้วยนักเตะที่มีนะฮะ ส่วนเป้าหมายเนี่ยเทนฮากก็ยืนยันนะครับเวลานี้เนี่ยทีมต้องการสร้างวัฒนธรรมแห่งความเป็นผู้ชนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามหรือว่ารายการไหนก็ตามเนี่ยยูไนเต็ดต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ และเป้าหมายในเกมกับฟูลแลมก็จะไม่ต่างออกไปเช่นเดียวกันครับ วันนี้ดูบอลกับแนทไม่ได้มีข่าวซื้อขายนักเตะมาฝากนะครับ แต่ว่าก็มีข่าวเกี่ยวกับการเสริมบุคลากรภายในสโมสร เพื่อให้การลงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมีศักยภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งล่าสุดสโมสรเนี่ยได้ดึงเอาแมตต์ฮาร์กรีฟครับผู้อำนวยการด้านกีฬา ซึ่งเป็นแมวมองเสาะหานักฟุตบอลของ Adidas มาทำงานร่วมกับทีมงานสรรหานักเตะอีกคนนะครับ นั่นแปลว่ากองทัพปีศาจแดงกำลังพยายามเสริมทัพในจุดนี้จริงๆครับ เป้าหมายในช่วงซัมเมอร์ยังอยู่ที่กองหน้าตัวเป้า มิดฟิลด์ตัวกลาง ฟูลแบ็ก แล้วก็เซนเตอร์แบ็กในกรณีที่แฮร์รี่แม็กควายย้ายทีมนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยขึ้นอยู่กับการเจรจาสัญญาใหม่กับดาบิด เดเคอาร์ แล้วก็แนวทางการเลือกผู้รักษาประตูของเอริกเทนฮากว่าจะไว้ใจกับการใช้ เดเคอาร์ ต่อไปในระยะยาวหรือไม่นั่นเองครับ ผลการจับฉลากยูโรปาลีกนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับยูไนเต็ดจะต้องลงดวลกับเซบีย่าอดีตแชมป์รายการนี้ หก สมัยจากสเปนนะครับเกมแรกจะลงเตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนนะครับในช่วงสงกรานต์ครับวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับและเกมนัดที่สองนะครับจะลงเตะกันที่รามอนซานเชสปิสควนนะครับบ้านของเซบีย่าในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ได้ให้ สอง เหตุผลครับ ที่เขาเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะผ่านเซบีย่าแล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับ สาเหตุข้อแรกก็คือว่าในฤดูกาลนี้ครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยยูไนเต็ดผ่านทีมจากลาลิก้าที่อันดับสูงกว่าเซบีย่ามาหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาที่เป็นจ่าฝูงนะครับหรือว่าเรอัลเบติสซึ่งอยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ขณะที่เซบีย่านะครับอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางครับแล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ยเซบีย่าไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับเอาชนะคู่แข่งในลีกติดต่อกันได้มากที่สุดเนี่ยแค่ สอง เกมเท่านั้นเอง และเหตุผลที่สองนะครับก็คือว่า ฤดูกาลนี้ครับเซบีย่ามีผลงานเกมเยือนที่ไม่ดีเลยนะครับ การเจอกับทีมใหญ่ในลาลิกาสเปนเนี่ยแพ้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับบุกไปแพ้ที่มาดริดหนึ่งต่อหกครับเจอกับบาร์เซโลนาที่คัมนูแพ้ไป ศูนย์สาม เจอกับเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกมาเดเบลแพ้ไป หนึ่งต่อสาม ครับเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้กับแมนซิตี้ในเกมเยือนนะครับและการเจอกันของเซบีย่านะครับที่เจอกับทีมจากยูโรปาลีกในซีซั่นนี้เนี่ยตั้งแต่ตกจาก ยู ซี แอล มาเล่นในยูโรปาเนี่ยนะครับ พวกเขายังยิงประตูใครไม่ได้เลยในฐานะทีมเยือนครับนั่นคือจุดอ่อนของเซบีย่าในซีซั่นนี้นะครับส่วนจุดที่ยูไนเต็ดต้องระวังครับนั่นก็คือสองครั้งหลังสุดที่ยูไนเต็ดเจอกับเซบีย่าเนี่ย ยูไนเต็ดแพ้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในปี สองพันสิบแปด ที่โจเซ่ มูรินโญ่คุมนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ ที่โอเลกุน่าโซชาคุมแต่ก็นั่นแหละครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทีมชุดนั้นของเซบีย่ากับทีมชุดนี้มันคนละชุดกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเซบีย่าเองก็ยังมีผู้เล่นริมเส้นที่อันตรายมากมายนะครับทั้งลูคัสโอคัมโปสเอริกลาเมล่าแล้วก็ซูโซ่นะครับซึ่งเซบีย่าเองเนี่ยจะเน้นในการเจาะคู่ต่อสู้ทางฝั่งขวามากกว่าทางฝั่งซ้ายครับนี่คือจุดที่ยูไนเต็ดต้องระวังนะครับโดยเฉพาะเกมรับในฝั่งของลุคชอลิซันโดรมาร์ติเนสแล้วก็ไตเรลมาลาเซียนะครับถ้าสมมติว่าได้ลงเล่นแทนชอนะครับส่วนถ้าผ่านเซบีย่าไปได้ครับยูไนเต็ดก็จะไปเจอกับผู้ชนะระหว่างยูเวนตุสหรือว่าสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสนะครับซึ่งลิสบอนเองเพิ่งจะล้มอาร์เซนอลในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแต่ยังไงครับก็ต้องเชียร์ไปทีละสเต็ปนะครับเริ่มจากเกมกับฟูแล่มในเกม เอฟ เอ คัพวันอาทิตย์นี้ก่อนเลยครับทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าชอบเนื้อหาของ ห้าทีปีศาจแดงครับดูกับแนทฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งสักหนึ่งครั้งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะครับผมจะดีใจมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คุณซูซูกิ เกรเน่ และร้านอาหารทะเล สี่ แบงคอก